ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง ว่าแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
ครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับวันพฤหัสบดี เอาละครับวันพฤหัสบดีนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็หลังจากพี่น้องตื่นนอนนะครับคืนนี้แล้วนะครับสำหรับยามดึกนี้นะครับ เวลากำลังดีครับ สิบนาฬิกาตอนเช้านะครับวันพฤหัสบดี นะครับทางเครือข่ายมดแดงล้มช้างมหาวิทยาลัยประชาชน องค์การเสรีไทย Bamboo Network นะครับแล้วก็นปช ยู เอส เอ นะครับแล้วก็จะมีเครือข่ายเข้าใจว่าทางพี่น้องวงไฟเย็นเครือข่ายไทยเรฟเรดิโอนะครับซึ่งไม่ทันเอาสัญลักษณ์ใส่ขึ้นมานะครับ ก็จะร่วมกันถ่ายทอดนะครับให้พี่น้องได้รับทราบไว้ว่า นะครับบุคคลที่ได้ร่วมต่อสู้กันมายาวนานนั้นทุกท่านมีหัวจิตหัวใจมั่นคงแล้วก็เข้าใจสถานการณ์ดีนะครับว่าวันนี้เกมประชามตินั้นมันเป็นเกมนะเกมลวงโลกนะครับประชามติลวงโลก ก็จะได้มานั่งพูดคุยประสานเสียงนะครับ เดิมนะครับเราใช้เป็นการสัมมนาข้ามโลกนะครับซึ่งจริงๆก็ข้ามโลกจริงๆนะครับแต่ว่าเนื่องจากวันนี้นะครับ พี่น้องกำลังมองหาแสงดาวแห่งศรัทธากำลังต้องการจะมองเห็นการรวมพลังของฝั่งประชาธิปไตยตัวแทนปวงชนจากหลากหลายที่มาหลากหลายพื้นฐานอาชีพประสบการณ์ วันนี้นะครับ ท่านท่านท่านเหล่านี้นะครับได้มารวมตัวกันนะครับพูดคุยเรื่องปัญหาของบ้านของเมือง นะครับเป็นแสงดาวแห่งศรัทธาเป็นเสียงหนึ่ง เป็นพลังหนึ่งนะครับที่จะร่วมต่อสู้ไปกับพี่น้องเพื่อจะปลดปล่อยประเทศไทยจากการครอบงำของความชั่วร้ายของระบอบเผด็จการ นะในรูปแบบของเผด็จการทหารและก็นะครับเขาเรียกว่าประชารัฐนะครับซึ่งเขาไปแอบตีความว่า นะเป็นรัฐซึ่งจัดการผลประโยชน์ให้กับประชาชน นะครับแต่เราต้องการอะไรที่มากกว่านั้นเราต้องการประชาธิปไตยนะครับไม่ใช่ให้ใครมาจัดการกับอำนาจของเราแล้วก็แบ่งสรรผลประโยชน์แบบที่เขาอยากจะทำ นะครับก็อย่าพลาดนะครับ สิบนาฬิกาตอนเช้าเมืองไทยนะครับก็จะได้พบกับท่านต่างๆเหล่านี้นะครับมีท่านจารุพงศ์นะครับมีพี่ดารณี คุณอาคมซิดนีย์นะครับไล่ไปทางซ้ายจากแถวหน้านะครับ อาจารย์หวานนะครับ บนซ้ายสุดนะแอบซ่อนอยู่ข้างหลังมุมนู้นนะครับดรเพียงดินรักไทยผมเองนะครับอาจารย์จรัญดิษฐาพิชัยนะครับหลวงตาชูพงศ์ นะครับแล้วก็ อาจารย์สุรชัย แต่อีกคนหนึ่งซึ่งซ่อนอยู่ข้างหลังสุดเลยครับ ซ่อนอยู่หลังสุดเลยอยู่ในมุมมืดนะครับ เดี๋ยวนะครับจะเอารูปเข้าใส่ในตอนเราจัดรายการนะครับก็คือสหายสหามสนามหลวงนะครับแอบซ่อนอยู่ในมุมมืดครับพี่น้องมองไม่เห็นแล้วครับ <laughs> นะครับแล้วก็เดี๋ยววันข้างหน้านะครับเราก็อาจจะโอ้มีอีกท่านหนึ่งครับพี่อเนกสารพรานนะครับเดี๋ยวต้องขออภัยนะครับพี่อเนกอีกท่านหนึ่งจะเข้ามา รวมพลังครบเซตนะครับครบเซตก็พี่น้องติดตามได้นะครับอย่าลืมนะครับมีพี่อเนกด้วยมีสหายสนามหลวงด้วยนะครับยืนยันชัดเจนแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันตอนประมาณ สิบนาฬิกาเมืองไทยนะครับวันอาทิตย์วันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ